ศิลปินแห่งชาติประกาศศักดิ์ จารึกหลักศิลปะไทยยิ่งใหญ่หลวง
สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่านค่ะ เนื่องในโอกาสวันศิลปินแห่งชาติประจำปี 2568 ดิฉันขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังศิลปินแห่งชาติ ศิลปินทุกสาขา ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์งานศิลปะทุกท่าน คณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นวันศิลปินแห่งชาติ ด้วยทรงเป็นปราชญ์ด้านวรรณศิลป์ ทรงมีพระอัจฉริยภาพและมีพระปรีชาสามารถในงานศิลปะแขนงต่างๆ รวมทั้งเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินที่มีผลงานศิลปะเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ ตลอดจนสร้างชื่อเสียงเป็นที่ประจักษ์ทั้งในและต่างประเทศ รัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมการยกระดับภูมิปัญญาไทยไปสู่วัฒนธรรมสร้างสรรค์ โดยส่งเสริมศักยภาพของศิลปินไทย ด้วยทุนทางวัฒนธรรม ให้สามารถสร้างสรรค์งานศิลปะไทย ให้ก้าวสู่ระดับสากล ซึ่งจะช่วยสร้างขวัญและกำลังใจแก่ศิลปินชาวไทย และเป็นการเผยแพร่งานศิลปะไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติค่ะ ศิลปินแห่งชาติถือเป็นปราชญ์ผู้มีความรู้ ความสามารถ มีความเชี่ยวชาญเป็นเลิศในศิลปะแขนงต่างๆ ทั้งสาขาทัศนศิลป์ วรรณศิลป์ และศิลปะการแสดง ซึ่งทุกท่านได้อุทิศตน สร้างสรรค์และถ่ายทอดผลงานศิลปะที่ทรงคุณค่า อีกทั้งทุกท่านยังเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณูปการต่อประเทศชาติ ที่มีส่วนสำคัญในการสานต่อและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติ ให้มีการสืบทอดไปสู่ชนรุ่นหลังต่อไปค่ะ ในโอกาสวันศิลปินแห่งชาติวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 ดิฉันขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ผู้ทรงส่งเสริมทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมของชาติให้เจริญรุ่งเรือง และร่วมกันทำรงรักษางานศิลปะวัฒนธรรมของชาติ อันมีคุณค่าให้ปรากฏเป็นเกียรติภูมิของชาติไทยสืบไป
ศิลปินแห่งชาติประกาศศักดิ์ จารึก